สวัสดีครับ ผม Jack the laser eye นะครับ ก็จะมีข่าวสารมาแจ้งเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตาม Jack the laser eye ตอนนี้ทางช่องคลิป YouTube Jack the laser eye เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำ รายการข้อมูลดีๆ ที่เกี่ยวกับหุ้นนะครับ ออกมาทาง ช่อง YouTube นี้แล้วเนาะก็ฝากเพื่อนๆที่กดติดตามและเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่เนี่ย ฝากกดทาง Facebook ติดตามทาง Facebook EzyTrade เนาะตามที่ภาพที่เห็นขึ้นดังนี้ แล้วก็ทางช่อง YouTube EzyTrade นะครับ เพราะว่าผมกับทีมงานเนี่ยได้ ย้ายไปทำเพจเพื่อข้อมูลดีๆ ให้แก่พวกเรารายย่อยทั้งหลายนะครับ รวมทั้งแผนการเทรดหุ้นต่างๆ ทั้งแง่คิดทั้งสถานการณ์ปัจจุบันว่าเราควรจะทำตัวอย่างไรนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เรา EzyTrade ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม